เหตุการณ์ความรุนแรงของสามจังหวัดชายแดนใต้ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความสูญเสียกับหลายครอบครัว ซึ่งผู้หญิงเป็นผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์ นางสาวปาติเมาะ วะอิแตดาโอะ เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการออกมาให้ความช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว
คือเดิมเนี่ยก็คือพี่ก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปในชุมชน แต่ว่าเหมือนเราเติบโตในสังคมที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องทำงานเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูสามีเลี้ยงดูลูก แล้วก็ในในบริบทชุมชนครอบครัวพี่หรือคนอื่นๆเขาก็ปฏิบัติแบบนี้ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่พอพี่ได้ลองออกมาดูข้างนอกปรากฏว่าโหพี่รู้สึกทันทีเลยว่าผู้หญิงในสามจังหวัดถูกเอาเปรียบถูกริดรอนสิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่มันไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่ลุกขึ้นมา เรียกร้องสิทธิของตัวเองแต่กลับจำยอมอยู่ภายใต้ บริบทของชุมชนหรือวัฒนธรรมที่หล่อหลอมว่าเป็นผู้หญิงแล้วต้องอยู่ภายใต้สามีเป็นผู้หญิงต้องปฏิบัติสามีต้องดูแลลูกต้องหารายได้ให้กับครอบครัวซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการกดขี่ผู้หญิงเป็นอย่างมากประเด็นอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเวลาพี่ลงไปทำงานจริงๆผู้หญิงในพื้นที่มีศักยภาพมากเพียงแต่ไม่มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงความคิดเห็นเท่านั้นเอง และเพราะว่าคนข้างนอกไม่สามารถเข้าใจบริบทสามจังหวัดได้เท่ากับคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นการที่เข้าไปทำงานที่มูลนิธิผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แห่งการที่เราจะกอบโกยความรู้ให้มากที่สุดเพื่อกลับมา พัฒนาบ้านเราแล้วก็หลังจากที่ทำงานมูลนิธิผู้หญิงก็ตัดสินใจกลับมาตั้งองค์กรเองในทำงานในการทำงานเรื่องผู้หญิงในพื้นที่สามจังหวัด
ในขณะเดียวกัน การสร้างความเข้าใจเรื่องของสิทธิสตรีที่ผู้หญิงสามารถเรียกร้องได้ตามกฎหมายนั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะสามารถลดปัญหาเรื่องความรุนแรงที่มีภายในครอบครัวได้
ก็เพราะปัญหาที่ตัวเองเจอเนี่ยนะคะก็คือเราเห็นว่า หนึ่งผู้หญิงไม่มีความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายหรืออะไรที่ออกมาปกป้องผู้หญิงเลยเราก็เลยทำในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องสิทธิของผู้หญิงหรือความเท่าเทียมของผู้หญิงตามรัฐธรรมนูญลงไปตามชุมชนต่างๆซึ่งแน่นอนแหละประเด็นเรื่องความเสมอภาคหญิงชายนี่เป็นประเด็นที่เซนซิทีฟสำหรับพื้นที่ซึ่งเราก็จะได้ยินเสียงต่อต้านจากผู้นำศาสนาจากกลุ่มผู้ชายว่าเอ้ยเราปลุกระดมให้ผู้หญิงลุกขึ้นมา เรียกร้องสิทธิในการที่เข้าถึงความเท่าเทียมกันหรือเปล่าซึ่งปัญหาหรือกระแสสังคมเนี่ยแรงมากแล้วก็ทำให้เกิดแรงต้านจากสังคมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประ สิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ตลอดเวลาเรามีเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช่ทางออกของปัญหาเราก็คือปัญหาซะเองซึ่งอันนั้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะทำอะไรได้แต่ถ้าเรามัวแต่มองแล้วก็โดยที่ไม่เริ่มต้นจากการแก้ที่ตัวเราแล้วก็เข้าไปสู่คนอื่นๆเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ช่วยสร้างให้ปัญหามันเกิดขึ้นซะเองก็เลยคิดว่าเนี่ยเราต้องเป็นทางออกของปัญหาไม่ใช่เราเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้มันยิ่งเกิดปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆในสามจังหวัด